สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการบวกเลขฐานสองนะครับก่อนที่เราจะไปทำตัวอย่างให้เราดู กฎระเบียบทำความเข้าใจกับกฎระเบียบข้อตกลงของการบวกเลขฐานสองก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นหนึ่งบวกศูนย์ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับหนึ่ง ถ้าเป็นศูนย์บวกหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับศูนย์ แล้วถ้าเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง จะได้เท่ากับศูนย์ทดหนึ่งอันนี้เป็นการบวกเลขฐานสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะ มันจะฟังดูแล้วแปลกๆนะครับสุดท้ายถ้าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือบวกกันสามครั้งผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะได้เท่ากับหนึ่ง ทดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ฐานสองบวกกับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งฐานสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับใน step แรกให้ เราตั้งตัวเลขชิดขวานะครับก็คือเราก็เขียนตัวเลขตัวแรกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับให้ ชิดขวาไว้ก่อนนะครับ step แรก step ที่สองนะครับ ศูนย์บวกหนึ่ง นะครับนักเรียนนักเรียนดูตามกฎนะครับศูนย์บวกหนึ่งจะเท่ากับหนึ่ง ตัวต่อมาหลักต่อมาศูนย์บวกศูนย์จะเท่ากับศูนย์นะครับ หลักต่อมาหนึ่งบวกศูนย์จะได้หนึ่ง หลักต่อมาหนึ่งบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์แล้วก็ทดหนึ่งเอาตัวเลขทดหนึ่งไปไว้ที่หลักต่อไปนะครับเอาตัวเลขทดหนึ่งไปไว้ที่หลักต่อไปเสร็จแล้วนะครับ ในหลักต่อไปซึ่งเป็นหลักสุดท้ายนี้ ถ้าเราอ่านมันก็จะได้ว่าหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง เป็นไปตามกฎนะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เอาหนึ่งมาบวกกันสามครั้งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้หนึ่ง แล้วก็ทดหนึ่งในหลักต่อไปนะครับ ทีนี้หนึ่งในหลักต่อไปนี่เป็นหนึ่งเป็นหลักสุดท้ายนี่มันไม่ต้องบวกกับอะไรเราก็ดึงมันลงมานะครับ ดังนั้นสรุปผลสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ฐานสองบวกกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งฐานสองจะได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่หวยนะครับอันนี้เป็นการบวกเลขฐานสองนะครับ ก็หากมีคำถามใดๆนักเรียนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ไว้ดูวิดีโอคลิปต่อๆไปนะครับจะเป็นการบวกเลขฐานอื่นนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.